สถูปเกสเรีย สถานที่เก็บพระเกศาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมืองไวสาลี ที่ เป็นสถูปที่ยิ่งใหญ่ เขาก็มีการ บูรณะ แล้วก็ยังไม่ได้ เสร็จสมบูรณ์ ถือว่าเป็น ความสำคัญที่ ชาวพุทธทั้งหลายก็ดังได้ มาบูชา สักการะ ที่เก็บ เกศาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็ถือว่าเป็นบุญที่เราได้ มากราบมาไหว้มาบูชาสักการะ ที่มีความสำคัญที่ สถูปนี่ก็ เป็นสถูปที่ใหญ่นะใหญ่ มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาสำคัญต่อพระ สำคัญต่อพุทธบริษัทที่ได้ มีโอกาสวาสนาได้มา บูชาสักการะที่ สถูป เกสเรียหรือว่าสถูปที่ เก็บพระเกศาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเราทั้งหลาย มีโอกาสมีวาสนาก็มากราบมาไหว้มาบูชาสักการะ ที่สถูป เกสเรีย ที่ ไพศาลีที่ ประเทศอินเดียที่เราควรที่จะปฏิบัติ